เอาแล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Anime Vanguards นะครับผมซึ่งในวันภารกิจวันนี้เราจะมาตามหาโทจินะครับแล้วก็อีโวมันเลยนะแล้วก็มีโกโจนะครับผมมาเรามาเริ่มจากการทำโทจิกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับผมโดย quest นะครับจะมีการอีโวตัวละครนะแล้วก็เอาไปสังเวยนะครับผมซึ่งผมสังเวยมาแล้วนะดูได้จากตรงนี้นะครับผม quest ต่อไปก็คือฆ่าโทจิใน Act 2ชิบูย่านะครับก็กด play ไปตรงนี้เลยนี่ครับตรงมาตรงหน้า play แล้วใช่ไหม นี่ชิบูย่า Station Act 2นะครับนี่จะมีโทจินะครับนี่ reanimate โทจินะครับให้เรากดเริ่มไปเลยโอเคเดี๋ยวไว้ดูตอนเล่นเสร็จเลยละกันนะว่า quest ต่อไปจะเป็นอะไรไปกัน
A few minutes later.
ปึ้ม โอเคนี่แหละครับเราก็เล่นเสร็จละกลับหน้าล็อบบี้นะมาดูกันว่า quest ต่อไปคืออะไรไปกันเลยมาครับผมมาดู quest ต่อไปกันปึ๊บเปิดดู quest อะไรนี่ get 5,000 takedown with โทจิอ้าว ให้เราใช้โทจิฆ่านี่ไงครับโทจินะ ให้เราใช้มันนะครับฆ่า 5,000 ตัวเลยนะครับ โอเค อัพเวลโอ้โหอัพตันได้เท่านี้เอง เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนดีกว่า โอเคงั้นเดี๋ยวผมไป พาโทจิเก็บ takedown ก่อนละกันนะไปในโหมด infinite เลยจะได้ฟาร์มนิ้วเอาโกโจด้วยนะครับผมซึ่งนิ้วนะจะได้จากบอสสุคุนะที่จะมาในดัน infinite นะครับผมมันจะสุ่มมานะสัก wave หนึ่งนะไปกันเลยแล้วครับผม let's go
1 hour later. 1 week later. One eternity later.
มานะครับผมมาซึ่งตอนนี้เราเก็บคิวของโทจินะครับ takedown นะครับผมนี่ takedown ของโทจิตอนนี้นะครับเป็น 9,579 นะครับ แล้วคือผมไม่รู้ว่าทำได้แล้วควรทำยังไงต่อนะเดี๋ยวขอดูสักครู่นะครับนี่ UO Clarity ดูสักครู่อ๋อเดี๋ยวผมไปดูไอ้นี่ก่อนนะที่ EVO นะครับน่าจะใช่ น่าจะเป็นการปลดล็อก EVO นะครับเดี๋ยวขอดูสักครู่นะจ๊ะใช่ครับจริงด้วยนะเป็นการ EVO นะครับนี่ของ EVO จะมีประมาณนี้งั้นน่าจะง่ายอยู่มีดาวม่วงด้วยนะเดี๋ยวผมไปซื้อกับไอ้พวกทาคาโรดะนะครับผมนี่ตรงนี้ซื้อดาวม่วงนะครับดาวม่วงซื้อไปเลยซื้อดาวม่วงไปเลยนะครับ3อันนี่ซื้อมาแล้วตอนนี้นะครับดาวม่วงเราก็มีครบ15อันนะเหลือดาวแดงนะอีก4อันนะครับโอเคแล้วเราไปดูดาวแดงกันต่อนะครับที่ทาคาโรดะน่าจะมีดาวแดงขายอยู่เลยเนาะ นี่มาดูกันนี่มีดาวแดงนะครับ3อันขายอยู่อุ้ยมีดาวเขียวด้วย12อัน ก็ใช้ได้ ซื้อดาวเขียวเลย12อันครับปึ๊บ 9,000 คอยนะครับผมนี่ โอเค แล้วเราไปดูต่อเหมือนมีดาวฟ้าด้วยถ้าจำไม่ผิดมีดาวฟ้าด้วยจำได้ ดาวฟ้านะครับซื้อไปอีก3อัน เหมือนต้องใช้15อันซึ่งตอนนี้เรามีอยู่4อันมั้งนะเดี๋ยวไปดูโทจิก่อนนะครับผมไปดูก่อนนี่ดาวแดงต้องใช้1อันดาวฟ้าอีก11อันโอเค เดี๋ยวเราไปดูดาวแดงกันก่อนนะครับนี่ดาวแดงใช้1อันปื้มคราฟเลยปื้ม แล้วก็ดาวฟ้าอีก11อันมาดูกันว่าใช้ดาวเท่าไหร่ใช้33อัน เออ เอาไปเลยนะครับผมปื้ม11อันเรียบร้อย โอเค ดาวเขียวเราน่าจะหมดนะเออเดี๋ยวไปดูกันนี่ ดาวเขียวเราขาดอีก8อัน โอเค เดี๋ยวไปล่าดาวเขียวกันเลยนะครับผมเพื่อแลกกับไอ้โทจิร่างอีโวแล้วนะเออต้องใช้5,000คิวด้วยซึ่งผมเก็บมาละ แล้วก็เงินอีก30,000โอเคเดี๋ยวล่าดาวเขียวสักครู่นะครับผมเออไปกันเลย
A few minutes later.
ครับผมอ่ะซึ่งตอนนี้เรามี Green Essence ครบ40อันแล้วใช่ไหมให้เรานะครับไปเอโวโทจิกันเลย อยู่ตรงนี้ นี่นะครับเป็นโทจินะของก็ครบแล้วนะครับ โดยใช้ curse นะ1อันนะ เป็นหนอนของโทจินะครับ แล้วก็มีคิวอีก5,000เงินอีก30,000ดาวเขียวอีก40ดาวฟ้าอีก15ดาวฟ้าอีก15นะครับผมแล้วก็ดาวม่วงอีก15ดาวแดงอีก15แล้วก็มีดาวรุ้งอีก4อันนะครับโอ้โหใช้เยอะจริงๆเลยนะพ่อหนุ่มคนนี้นะครับ อีโวไปได้เลยปื้ม ตุ้ม เรียบร้อยครับผมโอ้โหนี่นะครับอ่ะก็กดไปเลยปึ้ม RS มาแล้วไงเออแล้วเรามา transfer ดีกว่า เราจะ transfer โทจินะ โดยใช้นะครับโทโดสตัดอะไรนะ Z บวกที่ผมสุ่มได้ใช่ไหม น่าจะมีอยู่นะ อันนี้นี่นี่นี่ครับเป็นโทโดตัวนี้ ก็มา transfer เลย เอาอันนี้ transfer ตรงนี้ โอเคปึ้ม ไป เอ้า transfer สำเร็จด้วยนะครับผม และตอนนี้โทจิเราเป็น Z บวกแล้วนะเออ นี่โคตรเท่นะครับ ก็น่าจะได้แล้วนะสำหรับโทจิอีโอนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าโทจิเป็นยังไงนะครับ มาดูตรงนี้เลยใน Infinite นะครับผม ชิบูย่า Station นะ ไปกันเลย
โอเคนะครับผมมานี่นะครับก็จะเป็นโทจินะเออนี่จะถือกระบองตรงนี้นะครับผมเอ้ยเป็นการพุ่งไปฟาดนะครับค่าอะไรนะเออค่าวาง1,500นะครับ damage ประมาณนี้อันนี้ก็อัตโต้นี่เออน่าจะ damage เยอะนะครับ4,000นะเพิ่มมาอ่ะต่อไปเลยแล้วกันนะครับผมมีท่าเพิ่มมาใหม่ด้วยนะครับชื่อ Spinning Staff นะครับผมมาเพิ่ม damage ด้วยนะ1,500กว่านะครับเพิ่มระยะมาอีก1.3นะครับ cooldown อีก 1.9นะครับมาปึ้มมาดูอะไร เฮ้ยอะไรอ่ะ มันเป็นการใช้ตะบองเหมือนเดิมนะตะบองนะครับแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆไปไล่ฟาดเฮ้ยอะไรวะนี่เออเอาใหม่เรื่อยๆต่อเลยครับยาวๆอันนี้เพิ่มมาใหม่ครับ6,000นะมีท่าใหม่ครับล็อก X Concussion นะครับเออ cooldown นานกว่าเดิมแต่ damage ก็เยอะกว่าเดิมนะครับ1.5เท่าเลยมาลอง up ดู อ้าวเป็นการตัดอาณาเขตนะครับเออเรามาดูใหม่ดิที่จริงมันควรมีดาบด้วยนะนี่ดาบมันหายนะเออนี่ตัดอาณาเขตนะครับหรืออะไรนี่หรือว่ามันเป็นการทุ่มลงพื้นเฉยๆ เออใช้เท้าทุ่มลงพื้นนะครับไม่น่ามีอาวุธ อ๋อโอเคอันนี้ตัดอาณาเขตจริงๆนะครับ Domain Breaker ครับผม damage เพิ่มมา600ลด cooldown ครับผมเป็นลด 0.4 วินะแล้วมีระยะเพิ่มมา 2.7 วินะเพิ่มท่ามาใหม่ Domain Breaker ค่า up 7,300ไปดูกันเลยนะ บึ้มนี่ครับ อะไรนี่มันเป็นการใช้หอกสีฟ้านะครับผม Inverse Spear of Heaven พุ่งไปแล้วทำอะไรต่อเอาขอดูชัดๆเอา dragon ออกมาแล้วนะครับ wave 10นะเออสุนัขถ้าโผล่ออกมานี่จะดีเลยอ๋อมันเป็นการพุ่งเข้าไปนะครับ แล้วก็พุ่งเข้าไปตัดนะเออซิกแซกเข้าไปตัดเออนี่โคตรเท่ครับเออ มาดูกันอัพต่อไปเลยนะครับ8,400เพิ่ม damage นะอันนี้9,250เพิ่ม damage กัน อันนี้ท่าใหม่ครับ Chain Blitz มาค่า up 11,000นะเออ damage เพิ่มมา2,000cooldown เพิ่มมาเป็น5วิ0.5วินะครับแล้วก็มีระยะเพิ่มมาอีก5 5.6มาแล้วเออไปปึ้ม อะไรนี่เป็นการใช้หอกผีฟ้าทิ่มเข้าไปที่ dragon นะครับเอาไหมนะดูชัดๆมันเป็นการใช้หอกผีฟ้าที่มีแส้ล่านะพุ่งเข้าไปฟันฟันฟันนะเออต่อไปนะครับผมมีท่ามาใหม่อีกแล้วท่าเยอะจริงๆพ่อหนุ่มคนนี้มาครับผม Cursed Inventory นะครับแล้วก็มี13,500เพิ่ม damage 2,000ระยะเพิ่มมาอีก2.6นะครับ cooldown เท่าเดิมเอาอีกปึ้มเอา skill ตันเลยไหนดูดิดูนะครับผมอ๋อไม่ใช่เหมือนเป็น Cursed Inventory ใช่ไหมนี่มี skill เพิ่มมาใหม่มาดูครับผมคืออะไร เป็นการลด damage แต่เพิ่มระยะนะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีด้วยนะครับผมมาดูดิเป็นยังไงปึ้งพุ่งเข้าไปตัดอาณาเขตเฮ้ยมันเปลี่ยนได้ด้วยนะครับเดี๋ยวรอเปลี่ยนใหม่นะเมื่อกี้เอาใหม่ปึ้ม damage เพิ่มมา10อ๋อเป็นทรงกลวยกับทรงกลมนะครับ โคตรที่นะ เดี๋ยว spectate นะครับผม lag ๆหน่อยนะเออ sorry ด้วยละกันนะครับ spectate หน่อย spectate ไม่ได้อันนี้ครับผม เฮ้ยโคตรเท่นะครับ วิ่งวิ่งสู้ฟาดฟาด เออโอเคนะครับผมน่าจะมีประมาณนี้นะโคตรเท่เลยนะเอองั้นเดี๋ยวเราไปหานิ้วสุนัขทำโกโจต่อเลยแล้วกันนะไปกันเลย
โอเคนะครับผมมาซึ่งนะตอนนี้นะเรามีนิ้วครบ 20 อันแล้ว นี่นะครับนี่ Cursed Finger นะมี 20 อันแล้ว โอเคนะครับมาพอเรามีครบ 20 อันแล้วก็ไปคุยกับไอโกโจที่ Cursed Shop เลยนะครับ แล้วก็ เราไปขอพี่โกโจซื้อ Six Eye นะครับ6ดวงตานะตึมตึม นี่เราก็มี Six Eye ครบ2ดวงแล้ว Six Eye Six Eye Six Eye นี่ไง Six Eye นะครับ ครบ2ดวงแล้ว แล้วก็ไปดูกันต่อนะครับว่าโกโจเรานะ ขาดอะไรบ้างนะครับผมไปไปไป มาเรามาดูที่อีโวกันนะครับผมปึ้มปึ้มปึ้ม นี่โกจูนะครับผมโกโจนะครับ เอ้ยใช้ดาวฟ้ากับดาวแดงอย่างละ30เลย โอ้โห หายาวเลยครับผม มางั้นเดี๋ยวผมไปหาดาวฟ้ากับดาวแดงนะครับ น่าจะต้องลง challenge นะเดี๋ยวไปลงสักครู่นะครับ คุณผู้ชมครับคือไฟล์คลิปมันหาย ตอน EVO ไฟล์คลิปมันหาย อดเลย นี่ครับก็ EVO แล้วด้วยนะ นี่จะเป็นประมาณนี้ นี่ตอน EVO นะครับ นี่ดู จะเป็น damage S นะครับ ระยะspeed S นะครับ แล้วก็ระยะ Z บวก แล้วก็เป็นขั้น secret นะ โอ้เศร้าเลยครับ ไฟล์คลิปหายตอน EVO อ่ะ เดี๋ยวไปรีวิวกันใน Infinite เลยดีกว่านะจ๊ะ
โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวโกโจดีกว่าครับโดยถ้า basic นะครับจะเป็นประมาณนี้มาปืนนี้นะครับเป็นระยะของโกโจผมนะครับจะเป็นเส้นบวกนะครับแล้วก็ส่วน damage กับ cooldown เป็น S นะครับเมื่อมานะครับเป็นทัก AOE ครับผม damage 3,500นะ cooldown 49นะครับระยะอีก20นะเดี๋ยวเอาค่าต่อไปนะครับใช้เงิน2,500นะครับ damage นะครับจาก2,500ครับเป็น5,040นะครับโอเค cooldown เท่าเดิมระยะเพิ่มมา1.1นะครับผมลิ้นพันเลยอ่ะโอเคก็จะเป็นการยิง RO ไปแบบนี้นะครับเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะครับเป็น RO ปึ้งเดี๋ยวคู่ที่นะนี่นะครับ RO ดูไหมปึ้งโอเคมาเรามาดู3,400ครับเพิ่ม damage มาเป็น5,720นะครับ cooldown 49แล้วก็ระยะเพิ่มมา1.1เหมือนเดิมครับถ้าต่อไปนะครับเลสนะใช้เงิน5,000ในการอัพนะครับผมมาดูเลยนะครับผมแล้วก็ damage นะครับเพิ่มมาเป็นจาก5,500จาก5,720นะครับเป็น6,200แล้วก็ cooldown นะครับลดลงมา0.4นะไปเลสอ่ะเป็นอากาศนะครับผมยิงเข้าไปนะนี่ดูดูดูปึ้งดูไหมครับคุณดูดูตุ้มอากาศนะคือที่จัดนะครับผมเอามาเรามาดูท่านี้ต่อครับ6,500นะเพิ่ม damage เฉยๆอ่ะโอเคค่าต่อไปครับ7,400นะแล้วก็ damage นะครับจาก8,250เป็น9,800 cooldown 4.5ครับท่าเดิมระยะนะครับจาก27.8ครับเพิ่มมาเป็น30นะอัพเลย ตุ้มเอ้ยเดี๋ยวมายิงตุ้มโอเคท่าต่อไปเลยครับเป็นท่าใหม่นะโบโบนะครับน่าจะเป็นมูราสกินะครับผมแล้วก็ damage ครับจาก9,810นะครับผมกลายเป็น13,830 cooldown ครับเพิ่มมา0.8นะวินะแล้วก็ระยะครับเพิ่มมา3.3นะปึ้มไหนการเอาอุ้ยเอาอาการกันนะครับเป็นมูราสกิขอ spectate ดูได้ไหมเนี่ยมัน spectate ได้ไหมเนี่ยขอ spectate หน่อยนะอู้ตุ้มชิตู้เอาครับรวมตุ้มโอ้โหครับต่อไปก็เราเพิ่ม damage จริงๆท่านี้ครับผม12,000ค่า up นะ damage นะครับจาก15,000ครับเป็น17,000นะโอเคระยะเพิ่มมา1นะโอเคครับผม1.1นั่นแหละต่อมา up เลยแล้วกันนะครับผมค่า up 12,000เพิ่มค่าใหม่ชั่วโมงนะครับตุ้ม เอาเป็นมูราสกิเหมือนเดิมนะอ๋อเป็น skill กดเพิ่มมานะครับกดดู ดูเมนชั่นลิมิเตดวอร์จีอาณาเขตไร้ขีดจำกัดว่ะอาณาเขตผมเรียนไร้ขีดจำกัด เหมือนเป็นการหยิบบอลหรือเปล่าอะไรแป๊บเดียวเองนะน่าจะเป็นการหยิบบอลครับเป็น passive passive นะ SPA -2ครับ for EQ during war clear during war down to อ๋อเป็นการถ้ากูโจมตีอาณาเขตนะคุณผู้ชมแล้วมันกดอาณาเขตนะไอตัวที่มันฆ่าได้เนี่ยจะลด cooldown มา2%นะครับผมถ้าต่อไปแล้วกันนะครับ15,000นะครับ max โกโก้นะ damage นี่จากการหนัก17,000ไป38,000 cooldown ก็คูณ2เลยแล้วนะครับ4.7ไป4.6ระยะเพิ่มมาประมาณ6.6.6 ประมาณ 7.1 กว่านะหรือเปล่าไม่น่าใช่เอาไปเลยแล้วกันนะครับผมปึ้ม อุ้ยเดี๋ยวนี้ติดไรเป็นรูบิทวินแม็กซิมัม คุณผู้ชมเท่เกินขอดูใหม่นะครับ9 9เชือกอะไรบิทวินโฟร์แอนด์แบ็คพอลูกแบบเต็มรูปแบบเป็นมูลสกิแบบเต็มรูปแบบนะครับผมเข้าต่อไป damage นี่เวอร์มากเลยนะคุณผู้ชมโคตรเท่นะดูใหม่นะครับวืดเดี๋ยวอะไรฟุ้งฟุ้งฟุ้งชัดโอ้เอ้ย โคตรแรงนะครับผม อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอหมดเวลาเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมหมดเวลากับไอ้โกโจกับโทจิไป2วันนะหาดาวเขียวครับแล้วคลิปไฟตอนอีวูนะมาหาอีกนะขออภัยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆนะสำหรับวันนี้ก็ see
จึกจึกตึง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 
ไร้ความมั่งคั่ง ชื่อเสียง และอำนาจ ฉันได้ครอบครองทุกอย่างไว้บนโลกใบนี้ไว้หมดแล้ว ชื่อของฉันก็คือ KunOak คำหนึ่งที่เขาได้พูดไว้ก่อนนอน คลิปของฉันน่ะเหรอ ที่อยากได้แกก็กดติดตามสิ กดติดตามเลย และอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ